ต้อนรับสู่ Rov
Farewell. And
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน เย้ย ห้าหนึ่ง ห้า
Let everything return to zero.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอย่า ฮ่า ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้ม
ถอย
First blood!
เสร็จฉัน ละ
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
เจ๋งแจ๋ว
Slayer has been defeated.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย ย่า
Dragon has been defeated.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมันทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน
โจมตี
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ อยู่ด้วยกันก่อน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
เฮ้ย ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ใช่อาวุธสังหาร สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
An enemy has been defeated.
ฮ่า ฮ่า ย่า
An enemy has been defeated.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy ultimate.
เธอ ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ฮ่า ข้างบนนี้ ลุยแล้วนะ อยู่ด้วยกันก่อน
Enemy onslaught.
บุกทะลวง
You have defeated an enemy.
โจมตี
เฮ้ย ลุยแล้วนะ เฮ้ย
โจมตี
Enemy bloodbath. Your team has destroyed a tower.
ฉันรู้ว่าความตายเป็นยังไง และมาทำให้รู้ว่าชีวิตมีค่าแค่ไหน ฮ่า
โจมตี Abyssal Dragon
อดีตเป็นเพียงความฝัน พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
Has been
ดาบของฉัน
ดีมาก
มันเปล่งประกาย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ฮ่า
Shut down.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
An enemy has been defeated.
ไง
โจมตี
Your team has destroyed a tower. Onslaught.
ไง
Your team has destroyed a tower.
ไร้ตัว ตนไร้ต้นกำเนิดสิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่ง
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ไม่ใช่อาวุธสังหาร
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ก่อน
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
An ally has been defeated.
ไง
ถอย
You have been defeated.
ส่งออกไปแล้ว
เสร็จฉันละ
You have been defeated. Your tower has been destroyed.
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
You have been defeated.
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
รวมตัว
Enemy ultimate. Enemy double kill.
กลับไปกันบ้านก่อน
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed. Shut down.
อดีตเป็นเพียงความฝันพรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ
โจมตี โจมตีป้อมศัตรูเลย
Enemy ultimate.
ไร้ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
สิ่งที่เหลือมีเพียงรอยยิ้มของเธอ
Your team has destroyed a tower.
ป้องกัน
Stuart.
Shut down.
ถอย
ย่าลุยแล้วนะฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
ต้องการกำลังเสริม
อดีตเป็นเพียงความฝัน
ถอย
พรุ่งนี้ยังคงต้องไปต่อ ไง
Enemy dominating.
ถอย
Enemy double kill.
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Dark Slayer has been defeated.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ถอย ถอย
มาเริ่มเต้น
You have been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ตัวตนไร้ต้นกำเนิด
Your tower has been destroyed.
รอยยิ้มของเธอย่า
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ย่าเฮ้ย
ไวโอ เลต
You have defeated an enemy.
เลือดเหลือน้อยแล้ว
An enemy has been defeated. Shut down.
Human form. Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Enemy onslaught.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
Shut down.
โจมตี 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 Dark Slayer
ฉันเติบโตขึ้นมาเพื่อเป็นมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่อาวุธสังหาร
Infinite Slayer has been defeated.
ดาบของฉันมันเปล่งประกาย
Nice assist.
เฮ้อไก บุกทะลวง ฮ่า สักวันหนึ่งฉันจะต้องรื้อฟื้นความทรงจำกลับมาให้ได้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
ฉันเติบโตขึ้นมาเสร็จฉันละ
This'll hurt! Shut down.
โจมตี
บุกทะลวง ย่า
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
โจมตี
An ally has been defeated.
Nice assisting.
An enemy face. Victory!